ยืดตัวขึ้น เขม่วท้อง สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม ทำเช่นนี้นะคะ เพื่อตนเองค่ะ เพื่อความอิสระจากทุกข์ ความอิสระจากพันธนาการทั้งหลาย จะพันธนาการด้าน โรคภัยไข้เจ็บทรัพย์สินเงินทองโรคจิตโรคใจโรคกายอะไรทั้งหลาย หนี้สินทั้งหลาย หรือพันธนาการจาก การยึดมั่นถือมั่นในทิศทั้งหกของในตัวเรา เราก็มาพิสูจน์นะคะ มาพิสูจน์ด้วยการเราจะปลดล็อกได้ไหม พิสูจน์ว่าลมหายใจนี่แหละ พิสูจน์ตามพระธรรมคำสอน ที่จริงเนี่ย พระพุทธองค์พิสูจน์มาก่อนแล้วนะ พิสูจน์แก้สมการนะคะ หาคำตอบสตพมาเรียบร้อยนะคะ ได้รับคำตอบเรียบร้อยว่าลมหายใจ นะดับทุกข์ดับโรคภัยไข้เจ็บทั้งโรคใจโรคกาย นะดับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้นายสินมาได้ชะงัดนัก ตั้งแต่ 2,600 ปีมาแล้ว ไม่งั้นพระพุทธองค์ก็ไม่เข้าสู่ความเป็นพระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญู สัพพัญญูปรากฏแล้ว อันนั้นคือคำตอบว่าอานาปานสติมันมีผลยังไง มันมีมหัศจรรย์ยังไง ถ้าลูกๆทั้งหลาย นะมี ฉุกคิดตรงนี้ว่า โอ้ พระพุทธเจ้าพิสูจน์แล้ว แก้สมการแล้ว ทดลองแล้ว จึงได้คำตอบจึงมาให้ลูกๆได้พิสูจน์ได้ทำได้ฝึกหัดขัดเกลา เราไม่ต้องไปลังเลสงสัยแล้ว ก้มหน้าก้มตาเลย นะ ก้มหน้าก้มตาใช้ชีวิตเป็นเดิมพันเลย มาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเขม่วท้องตัวตึงตัวเกร็งตั้งฉากกับโลก นั่งท่าพระพุทธเจ้านี่แหละ นั่งขัดสมาธิก็ให้ส้นเท้าเข้าไปชิดโคนขามากๆ แยกเข่าออกกว้างๆ นั่งให้มันสง่าผ่าเผยก้นกระดกไปข้างหลัง แอนอกอกผายไหล่ผึ่งนี่นะ เป็นท่านั่งพระพุทธรูปนะ ถ้านั่งอย่างนี้แล้วมันจะไม่มีปัญหากระดูกสันหลังนะ นอกจากคนที่ผ่าตัดหรือกระดูกสันหลังมัน มีอะไรที่ผิดปกติจากธรรมชาติ แล้วก็นั่งท่าที่เรานั่งได้นั่นแหละ คนไหนคู้แข้งคู้ขาไม่ได้ผ่าตัดอะไรอยู่ก็นั่งเก้าอี้ได้ นะ แม่รับรองคอร์สของอาจารย์โกเอนก้าคอร์สวิปัสสนาอานาปานสติ ของอาจารย์โกเอนก้านะตามศูนย์ต่างๆในประเทศไทยก็มี 11 12 ศูนย์แล้ว ทั่วโลก 140 150 ศูนย์ ครูบาอาจารย์ก็เกือบ 2,000 นะอาจารย์ที่อาจารย์ อุบา โกเอนกาแต่งตั้ง อาจารย์โกเอนกาเป็นฆราวาสนะ ฆราวาสบรรลุธรรมนะ เวลาท่านออกมาสอนอรรถสอนธรรมนะมีภรรยานั่งด้วย นะ น่ารักมากนะคะ แต่อุดมสมบูรณ์ทั้งภรรยาทั้งอาจารย์ โกเอนกา นั่งอาสนะนะคู่กันเลยนะ เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน ทั้งสองท่านฝึกมาแล้ว ก่อนที่ท่านจะออกมาสอนพวกเราทั่วโลกเนี่ย ท่านฝึกจากครูบาอาจารย์อาจารย์อุบาคินเสร็จแล้ว พอบรรลุธรรมเสร็จแล้วอาจารย์อุบาคินแต่งตั้งให้เป็นวิปัสสนาจารย์นะสอนกรรมฐานสอนอานาปานสติและวิปัสสนา ท่านจึงเอามาฝึกในครอบครัวนะ เอามาฝึกให้ภรรยาให้ลูกเต้า ตนเองในครอบครัวนี่แหละพ่อแม่ของท่านยังมีอยู่ตอนนั้น ฝึกไปฝึกมาทีนี้คนในครอบครัวเกิดเปลี่ยน นะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ มีโรคอยู่ก็หายจากโรคนี่แหละไม่ต้องเปลี่ยนศาสนานะ ท่านนับถือศาสนาฮินดูอยู่เลยตอนนี้ก็นับถือศาสนาฮินดู แต่ท่านนำวิธีการสูดลมกลั้นลมปล่อยลม มันเป็นของทุกศาสนาถูกไหม คริสต์อิสลามซิก นะอะไรทั้งหลายไม่มีศาสนาก็ยังต้องหายใจสูดลมกลั้นลมปล่อยลมท่านจึงนำอันนี้นะคะเป็นสากลเนี่ยมาฝึกหัดทุกคนเลย แล้วพวกเราที่นั่งฟังแม่อยู่เนี่ย เป็นคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า หรือลูกๆทั้งหลายหลานๆทั้งหลาย เป็นพระสงฆ์องค์เณรภิกษุภิกษุณีอะไรทั้งหลายที่นั่งฟังอยู่ ลมหายใจเป็นสากลไม่ต้องเปลี่ยนศาสนา ไม่ต้องไปทำพิธีกรรมไม่ต้องไปขอขันธ์ห้าจากใคร นั่งอธิษฐานจิตเลยกลับจิตกลับใจเข้าสู่ภายใน น้อมนำคำสอนมาเลยอานาปานสติและวิปัสสนา สูดลมกลั้นลมปล่อยลมทำอย่างนี้ก่อน นั่งตัวตรงตัวเกร็งเขม่วท้องให้ตั้งฉากกับพื้นให้เป็นท่าพระพุทธรูปไว้นี่แหละ มันอะไรจะเกิดขึ้นก็ดูมันไปอุเบกขาวางเฉยนะ เริ่มสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเนี่ยมันจะเริ่มอึดอัดขัดเคืองนะ เพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินนะ จิตของเราล่องลอยอยู่ข้างนอกตลอดเวลา จะเป็นหนี้อยู่ก็คิดแต่เรื่องหนี้เรื่องเจ้าหนี้นะคิดจะหาเงินที่ไหนคิดอย่างเดียวนะไม่ได้สู่ภายในเลย เป็นโรคเป็นป่วยอยู่ก็คิดถึงแต่หมอแต่พยาบาลคิดถึงยาคิดถึงอยากให้หายป่วย เจ็บอยู่ก็อยากให้หายคิดอยู่นะคิดเนี่ยความคิดไม่ดับทุกข์แน่นอนเป็นต้นเหตุของทุกข์ด้วยเป็นสมุทัยนะ ใครที่คิดมากเท่าไหร่เนี่ยจะมีโรครุมเร้าจาก1โรคเป็น2โรคเป็น3โรคเป็นวันละโรควันละโรคเลย วันหนึ่งก็หลายหลายโรคเลยนี่แหละ เราอยู่กับที่นี่แหละโอ้คิด108 <laughs> คิด108 พันประการโรครุมเร้าโรคจิตโรคใจโรคกายไปพร้อมๆกัน เมื่อจิตใจไม่นิ่งไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันก็จะส่งออกไป รับเอานะคะรูปรสกลิ่นเสียงภายนอกเข้ามานะทางวิญญาณทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจวิญญาณมันอยู่ตรงนี้ นะ วิญญาณอยู่ในร่างกายเราเนี่ยอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ทุกที่เลยทั่วร่างกาย มันไปรับเอาสิ่งภายนอกเข้ามาเนี่ยมันจะป่วยนะ ป่วยโรคจิตโรคใจโรคกายทั้งหลายมาพร้อมกันเลย ฉะนั้นพระพุทธองค์ให้วิชาคือให้กลับมาสู่ ในกายในจิตของเราไม่ต้องส่งจิตออกแล้ว ไม่ต้องคิดแล้ว อาศัยลมหายใจตัดระบบความคิดตัดสมุทัยความคิดเป็นสมุทัย ในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์เราเห็นเลยใช่ไหมแต่ที่ผ่านมาเราเป็นถูกไหม เราเป็นทุกข์เจ็บก็อดโอยปวดก็อดโอยเป็นหนี้ก็เป็นทุกข์นะ เป็นหนี้ก็เป็นทุกข์รักคนใดคนหนึ่งก็เป็นทุกข์เกลียดคนไหนคนหนึ่งก็เป็นทุกข์ จะทั้งรักทั้งชังทั้งเกลียดทั้งชอบทั้งอะไรทั้งหลายก็เป็นทุกข์ มีเงินอยู่บนธนาคารมากมายอยู่ในบัญชีมากมายยังเป็นทุกข์เลย กังวลว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะดูดไป เอามาฝังไว้ก็กลัวน้ำจะพัดกลัวน้ำจะท่วมกลัวพายุจะพาไป เอาไว้ที่ไหนก็กลัวคนขโมยเห็นไหมทุกข์หมดเลยนะ คนรวยก็ทุกข์คนจนก็ทุกข์ คนเป็นหนี้ก็ทุกข์อยากจะใช้หนี้แต่ไม่มีเงินใช้ คนเป็นเจ้าหนี้ก็ทุกข์เพราะว่ากลัวเขาไม่ใช้หนี้เห็นไหม ทั้งหลายที่เราเป็นอยู่เนี่ยน่ะ เพราะเรามีเราเป็นเราได้นั่นเอง ถ้าเรามาตัดความคิดนะไม่ให้มีให้เป็นให้ได้ด้วยการมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมขแมวท้องตั้งตัวตรงตึง นะตั้งฉากกับโลก นะขแมวท้องไว้สูดลมกลั้นลมปล่อยลมให้เป็นหน้าที่จมูกนะ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมนี่เป็นหน้าที่ของจมูก แต่หน้าที่ที่จะไปดูคือจิตและสติ จิตพุทธะและสติสัมปชัญญะ นะสติต้องคู่กับสัมปชัญญะมันจึงจะถูกต้องสมบูรณ์ถ้าสติอยู่ที่ใจอย่างเดียวสัมปชัญญะดูที่กายด้วย สัมปชัญญะคือรู้กายรู้ว่าขณะนี้เรานั่งเราเดินเดินนอนหรือว่าเราพูดอยู่ ขณะนี้มีสัมปชัญญะเรานั่งบนไหนบนเก้าอี้บนพื้นหรือบนอะไรหัวเราเป็นยังไงเจ็บร้อนเนื้อร้อนตัวเป็นยังไงคันอะไรอันนี้เขาเรียกสัมปชัญญะ ส่วนในจิตเขาเรียกว่า ความรู้สึกในจิต เป็นสติ นะคะสติอยู่ในจิตให้รู้ว่าจิตคิดอะไร จิตโกรธก็ให้รู้ว่าโกรธนั่นแหละ จิตโกรธจิตหงุดหงิด จิตใจดีจิตใจผ่อนคลายจิตใจตื่นรู้เบิกบาน จิตใจเป็นคนที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจิตอริยะ หรือจิตใจหิริโอตปะมีหิริโอตปะนั่นก็เป็นจิตใจพรหมเป็นจิตใจเทพเทวดา ถ้าจิตใจมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจิตใจพรหม และจิตใจอริยะนะอุเบกขาสมบูรณ์ตั้งอริยะ จิตใจมนุษย์ก็คือมีศีลห้าไม่โหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติตัดออกไปเลย รักษาศีลห้าสมบูรณ์ด้วยการสำรวมกายวาจาใจ เจริญอานาปานสติอยู่ภายในนี่นะ คำสอนพระพุทธองค์ให้อยู่ภายในกายและจิต อยู่ภายในกายในกายลมหายใจเป็นกายละเอียดก็ให้อยู่ข้างในนี่แหละ กายหยาบก็ให้รู้ตัวอยู่ตรงนี้เป็นสัมปชัญญะรู้กายหยาบ รู้ทั้งลมรู้ทั้งกายหยาบรู้ทั้งกายละเอียดแล้วเราจะ เห็นกิเลสเห็นทุกข์เห็นโรคภัยไข้เจ็บเห็นความไม่ดีเห็นความไม่สมดุลนะ เห็นความคิดจิตตสังขารนะเห็นความอิจฉาของเรานะ เห็นกิเลสของเรานั่นแหละ เห็นศัตรูข้าศึกทั้งหลายที่ทำให้เราทุกข์ ทำให้เราหงุดหงิดขัดเคืองทำให้เราโกรธนี่แหละ พวกนี้เขาเรียกว่าอริคู่อริ ศัตรูข้าศึก อริราชศัตรูศัตรูคู่ นะ ข้าศึกทั้งหลาย ศัตรูต่อประเทศชาติศัตรูต่อ สถาบัน ศัตรูต่อชาติศาสนามหากษัตริย์เป็นอริทั้งนั้นเลยนะคะอริราชศัตรูต้องป้องกันไว้ อันนั้นเป็นศัตรูภายนอกนะคะแต่ศัตรูภายในคือ นะอริยะของเรารู้อริยะมีจิตอริยะคือจิตรู้กิเลสรู้ทันกิเลสรู้ทันศัตรูนี่แหละ เป็นหนี้อยู่นะต้องมาฝึกลมก่อนมาฝึกลมหายใจก่อน เป็นโรคอยู่ก็ต้องมาฝึกลมหายใจก่อนมันจึงจะหายจากโรค โกรธอยู่ต้องมาฝึกลมหายใจมันจึงหายจากโกรธโกรธนี่ไม่ใครสุขมั่ง โกรธขึ้นมาทีไรหัวใจเต้นเร็วเต้นแรงชีพจรเนี่ยโหสูบฉีดเลือดหน้าแดงเลยหูแดงตาแดง มือกำหมัดเลย เส้นเอ็นทุกเส้นปูดโปนขึ้นมาเลยนะ เดินนี่ ยิ่งกว่ายักษ์นะคะยักษ์ตัวใหญ่เดินเลยนะสะเทือนไปทั้งโลกใบนี้แหละ ความโกรธเนี่ย มันจะโกรธไวนะแต่มันดับไวความโกรธนี่มันมีคุณสมบัติ ขึ้นไวแล้วก็ดับไว ยิ่งใครมีอานาปานสติหรืออยู่กับลมหายใจตลอดเวลามันจะไม่ทำให้เกิดความรุนแรงแล้วมันจะไม่ออกมาทางปากและทางร่างกาย อาจจะโกรธที่ใจเฉยๆเขาเรียกว่า ปฏิฆะขัดเคืองเป็นมโนกรรม ถ้าอยู่กับลมหายใจแล้วความโกรธตัวนั้นมันจะไม่ออกปากไม่ออกจากไม่การกระทำก็ไม่มี ฉะนั้นใช้ลมหายใจตัดก่อนนะคะอย่าให้มันออกทางกายแล้วทางวาจา ฝึกไปเรื่อยๆทางใจมันก็จะดับไป ดับไปแน่นอนเมื่อดับทางใจแล้วไฟสิ้นเชื้อแล้วความโกรธไม่ขึ้น แม่ในพิสูจน์ด้วยตนเองเลยใครจะมาอะไรยังไงกับแม่ จะมาดีมาชั่วมาอะไรทั้งหลายแม่ก็ไม่เห็นโกรธอะไรนะมันไม่ขึ้นจริงๆนะแม่มาดูจิตของตัวเองเนี่ยโอ้ยน่ารักจังเลยว่างี้นะมาชมจิตตัวเองว่าเธอนี่ดีจังเลยนะไม่ขึ้น เราลองฝึกขึ้นดูนะฝึกโกรธอยู่เนี่ยมันไม่ขึ้นนะ มันดับจริงๆนะไฟสิ้นเชื้อไฟโกรธของแม่นี่แหละ ไฟโลภแม่ก็ไม่ได้มีความโลภอะไรอยากได้ของใครนะ เพียงมีแค่กิน เอาไว้ดื่มไว้กินอาศัยอยู่อาศัยถามว่ายึดไหมไม่ยึด ใครให้อยู่ตรงไหนแม่ก็อยู่ ใครไม่ให้อยู่แม่ก็ออกมาอย่างนี้แหละ อะไรก็แล้วแต่มันจะอะไรจะเกิดขึ้นแม่ก็ยอมรับมันหมดเลยนะมันก็เป็นเวทนาชนิดหนึ่ง อยู่ตรงนี้หน่อยก็ย้ายอยู่ตรงโน้นหน่อยก็ย้ายมันก็เป็นคำสอนพระพุทธเจ้านะไม่ให้เรายึด จาริกไปทั่วแหละนะคะตั้งแต่น่านมาสุโขทัยมาเชียงใหม่มาลำปางเห็นไหม ไม่รู้ต่อหน้าตอน ไม่รู้ต่อไปนี้มันจะไปอยู่ที่ไหนนะเราไม่สามารถจะรู้ได้ธรรมะจะจัดสรร เรามีประโยชน์ตรงไหนตรงนั้นแหละธรรมะจัดสรรให้เรา ตรงนี้เราก็ทำประโยชน์เต็มที่เลยนะช่วงที่เราใช้ชีวิตตรงนี้ณเวลาหนึ่งมันจะ หมด ธรรมะจัดสรรหรือว่ามันจะหมด สิ่งที่เราทำแล้วมันก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไม่ยึดนะ ไม่ทุกข์เลยนะแต่ลูกๆหลายรูปหลายนามทุกข์ ให้แม่วางแผนว่าแม่ ซื้อที่สักที่ซื้อสักแปลงซิว่าอย่างนี้นะสร้างไว้สร้างกุฏิอาสมไว้เผื่อแม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ว่าอย่างนี้นะ แม่ก็ไม่คิดนะ เกิดแม่หมดลมในวันนี้พรุ่งนี้แม่จะสร้างไปทำไมอ่ะเงินแม่ก็ไม่มีเราเดือดร้อนลูกอีก แม่ไม่คิดถึงอนาคตเลย ตัดอนาคต ดับอดีตอยู่กับปัจจุบันแค่นี้หายใจได้ก็เป็นพอ กินข้าวได้ดื่ม น้ำปานะได้ดื่มเครื่องดื่มเครื่องชงได้เป็นพอ ถ่ายออกซะฉี่ออกซะ ร้อนก็อาบน้ำซะหลับได้ซะก็ไม่เป็นอะไรเลยแค่นี้แหละแม่บริหารร่างกายแม่ บริหารธาตุขันธ์ ไม่ได้เก็บมาคิดเลยกังวลเลยแม่ใจของแม่ไม่มีกังวลใดทั้งสิ้น ลูกคนนั้นกังวลลูกคนนี้กังวลนะเพราะว่ามีเรื่องนั่นเรื่องนี้มาเข้ากระทบอยู่ตลอดเวลาภายนอกเราควบคุมไม่ได้ แต่ใจของเราไม่กระเทือน นะไม่กระเทือน ไม่เป็นอะไรเลยอยู่เฉยๆของมันไม่มีมาไม่มีไป <laughs> ไม่มีเกิดไม่มีดับมันก็อย่างนี้เองนะสภาวะสุญญตาความว่างนี่เอง ว่างจากความคิดจิตตสังขารนี่แหละ ว่างจากความกังวลความปรุงแต่ง มันจึงว่างอิสระอย่างถาวรเลยนะ ลูกคนไหนที่อยากจะเข้าถึงสภาวะนี้สูดลมกลั้นลมปล่อยลมเสมอทำอย่างนั้นซื่อๆนะ ทำซื่อๆอยากหมดหนี้หมดสินก็ทำอย่างเงี้ย สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอย่างนี้ อย่าไปหาเหตุหาผล มันจะมีมาเองนะเหตุผลมันจะเกิดโดยอัตโนมัติ <laughs> ถ้าเรามาคิดแล้วมันจะเพิ่มนะคะมันจะเพิ่มสังขาร คิดอะไรขึ้นมาจะคิดดีคิดไม่ดีอะไรกันแล้วแต่มันจะเพิ่มสังขารใหม่มันเกิดภพเกิดชาติใหม่นั่นเอง ที่เราสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันตัดภพตัดชาติไปทุกครั้งเวลาเราสูดลมเข้าเวลาเราปล่อยลมออก ขณะที่กลั้นลมอยู่เราก็ตัดภพตัดชาติได้เห็นไหม ตัดภพชาติเล็กภพชาติน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆและหนี้สินมันเรื่องเล็กนะ มันจะไป กล่อมเกลาหล่อเลี้ยงจิตใจคนที่เป็นเจ้าหนี้ได้ นะ ถ้าเรามีวิบากกรรมต่อกันแล้วเจริญอานาปานสติจริงๆนี่นะ มันชดใช้กันได้ ขอให้ลูกมั่นใจลงเป็นมือปฏิบัติก่อน อย่าไปคิดต่อว่าคงเป็นไปไม่ได้อีกนะคัดค้านอีกแหละ แม่แนะนำมาตรงนี้ก็ลองฝึกดูนะคะถ้าไม่พิสูจน์เราจะรู้หรือ มันต้องรู้ได้เห็นได้ด้วยตนเอง แม่แต่ก่อนนี้ตอนที่ช่วยงานครูบาอาจารย์นะวันเสาร์อาทิตย์บางทีนะวันธรรมดาก็เรียกมาใช้งานนะมาทำ คอมพิวเตอร์ มาสอนคนที่ประพฤติปฏิบัติ มาสอนพาเขาสวดมนต์ไหว้พระเพราะอยู่สำนักวิปัสสนา ที่จังหวัดน่าน เรียกใช้เราเลยนะคะไม่เวลาไหนที่เขามี คนปฏิบัติเข้ามาเนี่ยเรียกใช้เราเลยเราก็มา คิดเอ๊ะทำไมเนี่ยดูเหมือนมันจะต้องเป็นวันเวรเป็นอะไรสักอย่างที่เราเป็นหนี้เขาอยู่ มีวันหนึ่งแม่ขายบ้านนะคะ แม่ขายบ้านขายอะไรที่แม่ซื้อไว้แล้วก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนั่นแหละ พอขายได้แล้วนำเงินนั้นแบ่งมาถวาย ครูบาอาจารย์นะ เรือน500,000อะเนาะ500,000นี่แหละ เอาเป็นฟ่อนใส่พานถวายบอกว่าถวาย ทำเป็นผ้าป่าถวาย แล้วก็อธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรพ่อแม่บรรพบุรุษทั้งหลายทั้งของ ครูบาอาจารย์ของเจ้ากรรมนายเวรของใครก็แล้วแต่ถวายครูบาอาจารย์ไป โอ้ตั้งแต่วันนั้นมานะใจของเรามันโล่งโปร่งเบาสบาย เชื่อไหมว่าครูบาอาจารย์ไม่เคยเรียกเราใช้งานอีกเลย ให้เราอิสระ มีคนใหม่มาทำงานแทนเราด้วยเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ อันนี้เราใช้เป็นตัวเงินนะคะเราใช้นี่เป็นตัวเงินแล้วปฏิบัติด้วย พอปฏิบัติด้วยจิตของเรามันยอมรับมันไม่เสียดายเงิน มีเงินอยากจะนำไปถวาย พอไปถวายแล้วปลดล็อกทั้งภายในทั้งภายนอกเลย หนี้กรรมหนี้เวรหนี้ทั้งหลายในความรู้สึก ในการใช้ขันธ์ห้าของเรา หมดเลยปลดล็อกเลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแม่อิสระ จากงานที่ครูบาอาจารย์ใช้ โอ้ใช้กันจังเลยนะ ทำเอกสารทำหลักฐานเก็บขยะตั้งแต่ โอ้แม่ปุ๋ยแม่มาแล้ว <laughs> วันนี้แม่ เดี๋ยวนะคะ แม่ไหลมารับแม่ชีปุ๋ยแล้วก็แม่สมศรีไปเข้าคอร์สนะคะบีบแตรให้แล้วค่ะ ลูกๆทั้งหลายแม่จะส่งลูกเข้าคอร์สค่ะ นี่แหละมาถึงแล้ว เป็นวินาทีนาทีทองนะคะ14 ถึง 25ฉะนั้นลมหายใจปลดล็อกปลดกรรมปลดเวรปลดหนี้ปลดสินได้ขอให้ลูกตั้งใจปฏิบัติก่อนต้องลงทุนก่อน ไม่ลงทุนสูดลมกลั้นลมปล่อยลมจะปลดล็อกไม่ได้มันจะใช้หนี้กรรมหนี้เวรกันไม่ได้ ลูกลองสัก7 วันนะ7 วัน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เข้าคอร์ส10 วัน แล้วจะได้รับคำตอบพบความมหัศจรรย์ของลมหายใจแน่นอนค่ะ ขอให้ลูกทุกรูปทุกนามจงสำเร็จมีโอกาสฝึกเข้าคอร์สนะลูกนะบอกแม่เลยแม่จะสมัครให้ค่ะ